กองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ แปด เร่งช่วยเหลือฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม พันโทจิรพงศ์ จะรอนรัมย์ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ แปด จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการบรรเทาสาธารณภัย เข้าติดตามสถานการณ์น้ำท่วม ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ พายุดีเปรสชัน โดยได้ประสานความร่วมมือกับส่วนราชการ และประชาชนในพื้นที่อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย เข้าดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยการทำความสะอาด และฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม ณ ศาลาประชาคมอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย เพื่อให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว ปัจจุบันสถานการณ์น้ำฝนในพื้นที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากฝนทิ้งช่วง ซึ่งหน่วยได้จัดกำลังพลเฝ้าติดตามสถานการณ์ เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิด เพื่อให้เตรียมความพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงที ตามนโยบายกองทัพบก ทหารต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส